สวัสดีค่ะ มื้อนี้แม่จิตสตอรี่สิพาชมทุ่งนาเด้อค่ะ มื้อนี้มาเล่นบ้านอ้าย อยู่จังหวัดกาฬสินธุ์เด้อค่ะ เป็นบ้านแบบว่าเป็นบ้านสวนเนาะค่ะ ปลูกผักปลูกผลไม้ทุกอย่างอยู่ในสวน มีเป็ด มีสระน้ำแบบธรรมชาติเด้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพามาชมสวนเด้อค่ะ ปิ๊บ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  อันนี้เป็ดเด้อค่ะพี่น้อง มีเป็ดอยู่ 10 โต ตายไปแล้วตัวหนึ่ง กำลังสิเอิ้นเป็ดเข้าคอกค่ะพี่น้อง ไข่แดงดีดี ไข่เป็ดเลี้ยงแบบธรรมชาติ ปิ๊บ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  เข้าคอกเลย เข้าคอกเร็ว ปิ๊บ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  เพิ่นกำลังกินน้ำอยู่คลองนั่น มาเข้าคอกลูก มาเข้าคอกเร็วๆ
ไป
ปิ๊บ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  เข้าคอกเลย เข้าคอกเร็ว ใส่ละทางเข้าเพิ่น โอ้ย พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ นั่งลังเข้าคอก เป็ด 10 ตัว เหลืออยู่เก้าตัว เลี้ยงแบบกินอาหารธรรมชาติตามไฮ่ตามสวนนี่ล่ะ อันนี้ฝั่งนี่เป็นต้นบักสีดาเนาะค่ะพี่น้อง บักสีดา บักสีดาพันธุ์หยังก่อนน่ะ บักสีดา โอ้ กิมจูกับเป่าหือ อันนี้บักทัน บักทัน บักทันพันธุ์น้ำนม กำลังออกหมาก แล้วเราก็ซิมเลย กินเลย อันนี้สวนบักสีดา ได้ขายแล้วพี่น้อง เมื่อนั้นล่ะ บักพร้าวพี่น้อง บักพร้าวก็งามงาม บ้านสวน อันนี้ก็บักอื้อ บักอื้อออกดอกออกหมาก ต้นบักอื้อมัน บักอื้อมัน สะพานน้ำเด้อพี่น้อง ยังส้มบรรยากาศซิดเบ็ดเด้อค่ะพี่น้อง เบิ่งเพิ่นซิดเบ็ดก่อน
อีกอย่าดำจัง
ล้างมือหน่อยนะมือดำๆหน้าก็ดำ มาเมื่อนั่นมันบ่อันน้ำบ่บกปานนี้เนาะ น้ำมันบกหลายกว่าเก่าเลยนี่
เอาบัดย่ำน้ำลดจังไดบัดปล่อยมันลดจังซี่
นอกจากให้เจ้ามีน้ำคลองปล่อยมานั่นแหล้ว ค่ะมีน้ำคลองปล่อยมาน้ำก็สิไหลเพิ่มขึ้น อันเพิ่นสิสาปามห้วยใดล่ะ
น้องของผม
น้องเทิงๆพุ่นติ
น้องปลาดุกบ่
มันหนองน้อยแม่นบ่อันนี้หนองใหญ่ ปลาบอนตุบๆอยู่แต่ว่าบ่กินเบ็ดติ ปลาบอนอยู่พี่น้องบ่กินเบ็ด กลับหน้ากล้องก่อนเด้อ กลับหน้ากล้องไปชมบรรยากาศ
เรื่องค่ะ โอเค น่ากินไหม
เอาไปกิน
มาชมบรรยากาศ ซิดเบ็ดเด้อค่ะพี่น้อง
เดี๋ยวลูกให้มันกินก่อน
กินข้าวอิ่มแล้วก็มาซิดเบ็ดค่ะพี่น้องชมบรรยากาศสวยๆได้ปลา
นั่งดูดีๆนั่งดูดีๆ
นี่กินขนมนี่ นี่ขนมนี่
บรรยากาศดีดีมีสะพานน้ำพร้อม บ้านสวนเด้อพี่น้องบ้านสวนบ้านอ้ายบ้านทราย
อาหารปลา
โอป้าก็มาเด้อโอป้าโอป้า
มองเห็นไหมอุ้ยเสียงอะไร นั่น เสียงตา
จับน้องดีๆเด้อ เนยหอมคือหน้าขาวแท้ หน้าขาวเป็นย่องเป็นใยอยู่
ดูอะไร
จับดีๆนะ
นี่ระวังมันกระโดดใส่หน้านะ
เอา
เห็น
ไหนดูซิได้กี่ตัวคะ
นับดิมีปลานับดิมีกี่ตัว
โอ้โห
หนึ่ง
หมานแท้วะ
สอง
อันนี้บักทั่วปี บักทั่วปี เพิ่นคือบ่มาเอาไปกินล่ะฮะ ทั่วปี
โอ้อยู่หันละติติ
ดิ้นไปดิ้นมาหลุดออกจากเบ็ดลง
ได้ไปอีกแล้วหนึ่งตัว
คุบ ไล่คุบป่าที่ป่าดิน ไล่คุบป่าไปที่นี่ป่าอยู่เทิงโคกแต่คนรวยลงไปก่อนแล้ว
เออ
คนบ่ได้เรียกทางป่าเฮียลงเบิด นี่น่าเด้งมาถึง ถ้าจะโซ่อยู่หันดินมันหลุดบัดนี้เฮียลงถึง
ทางนั้นคือไผ่จวดจวดดีแท้ ทางนั้นคือไผ่จวดจวดดีแท้
ไฟ
ไผ่จวดจวด
รู้จักดอก
ไผ่จวดจวดนี่หมายถึงว่าปลามันบ้อนขึ้นมา
ปลามันบ้อนขึ้นมา
ปลามันบ้อน
ปลาบ้อน
ถามคนภาคกลางเนาะถามมาอีก ที่
ปลาบ้อน
ปลาบ้อนภาษากลางนี่เขาเอิ้นว่าไง ปลาผุด ปลาผุด
ปลาผุดผุดปลาผุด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  โอ้ทางนี่ปลาอีหยังเนาะบ่อน สะพานขวามน้ำเด้อพี่น้องสะพานขวามน้ำ ไม้ไผ่เฮ็ดจากไม้ไผ่ ธรรมชาติสวยงาม ต้นกล้วย โอ้แดดส่อง มื้อนั้นทอดก็แซ่บเด้ กลับไป เป็นอันพ่อครัวน้อยเพิ่นกลับไปทอด หนึ่งข้าวเหนียวนี่เด้พ่อครัว
บอกว่าไง
พ่อครัวน้อยนี่ล่ะ
น้อยตัวใหญ่
เออแต่ตัวใหญ่
โอ้ยปลอมเบียด
ทอดปลาอันหนึ่งข้าวเหนียวไปฮอดกับมาเขาแม่นบ่ล่ะ แซ่บปะคัก เสียงปลากับบ่อนดีดีไผ่จวดๆอยู่แต่หังบ่กินเบ็ดเนาะ
กับบิ๊กไงนี่สี่หาตัว ยามเช้ามันมาเล่นหางหุ่ม ไว้นี่เนาะผมเป็นไง
เห็นบ่ปลามันบ่อน
มันถึงว่ากินอาหาร
มันไม่กินเหยื่อเด้แต่ว่ามันบ่ติด
บ่กินเด้
ติดไป
ตัวน่าจะโตใหญ่
ไปแล้ว
โอ้ได้แล้ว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  ยกโซ่ยกโซ่ยกโซ่
ใคร
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว เสียบอยได้จัดไปหนึ่งตัว
ระวังระวังมันปิวลงน้ำ
มันกำลังมากินอาหารกับตับ
ตะเพียนตะเพียนจัดไปหนึ่งตัว
โอ้ย
ยับคู่ไปได้คู่ผ้าลงหงายลงไปเบิดเด้ นี่บ่ละเงือเนี่ยเอาไปบ่
นี่ขนมปัง
มีตัวหนึ่งบอนปวดปวดอยู่นี่
สองตัว
นี่นี่ขึ้นไฟจวดจวดดึกเงี้ยลงไปบัดนี้ บอนแล้วบอนแล้ว บอนแล้ว
โอ้ย ตัวนี้เราตั้งแก้มสิ ฮะ
จำมาหู้
ว่างบ่ว่ามีแนวแก้มกัดหัวปลากินรวด
เดี๋ยวจังแก้ม เดี๋ยวจังแก้ม
ที่เป็นลูกพุ่งเป็นแน่นอนว่า มึงสภาพหน้ารถ
หมายถึงคนมันดีเด้บ่มันดีเฮ็ดบ่ได้
บ่มันบ่ได้เด็ดดิ
เอาไปหวังมาอยู่แล้วแม่เราแห่งอย่างใดคือตะบินเนี่ย
ไม่หวังว่าอยู่แล้วนี่เห็นงาน
อู้แต่ยังลงมาถึงแล้วก็สิบ่มีแฮงยาง
ต้องฝึกการย่างหลาย
อยากได้รถไถอันนาดินที่พ่อใหญ่ดินโอ้ยจะสมมันหยัง
เราเอาไปเฮ็ด
เขาสิไปไถนาดินแล้วสิไปเฮ็ดสวนเกษตรแล้ว
อยู่ไส
ๆขอยเลยบอกแล้วว่าอั่น ขอยเลยบอกแล้วว่าให้เจ้าพาอั่น
ท่านรถไถบ่
เจ้าพาตัดอันหลังเจ้าแล้วซะก่อน
แล่นไปอีก
เจ้าพาตัดหลังเจ้าแล้วก่อนเจ้าจังมาเด้อซั่นดอก
แล่นไปน้ำคลองค่ายได้มันไปต่ำเฮือน
บ่นั่นบ่เคยลงจักเทื่อ
มันได้บ่นี่
ปลาดุก